Good thing. You got enough.
ฉันอยากได้กล่องอ่ะ โอ้ คนปกติเขาคงไม่ซื้อใส่หรอกมั้ง แต่ว่าเราชอบอะเธอ Signature Bag นะคะของ Balenciaga นะคะ อุ้ยมันได้ มันเข้ากับสร้อยอะเธอ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับซาร่านะคะ วันนี้นะคะ เรามีนัดกับ เอส เอ อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปดู launch collection ของ Gucci กับ Balenciaga นะคะ ที่ collaborate กันนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะจะวางขายพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งสอง shop นะคะ เราก็จะไปทั้งสอง shop เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะ วันนี้เราจะไปเช้าหน่อยนะคะ ก็ประมาณสิบโมงนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็วาร์ปกลับมาที่ห้องแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา unbox พร้อมกันนะคะ คือวันนี้คือคนเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบคนแย่งของกันมากนะคะ แล้วก็เราไปทั้งสอง shop เลยนะคะ ไปทั้งแบบ Gucci แล้วก็ไปทั้ง Balenciaga ด้วยนะคะเออก็จะมีของเพื่อนเราด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ของซาร่าทั้งหมดนะ ก็เอาของเพื่อนมายืมรีวิวมา unbox ให้เพื่อนดูนะคะ ว่าเออจะมีอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ มาเป็นชิ้นแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะ อ่ะแล้วพูดถึงถุงก่อนละกันถุงถุงของของ Gucci ปีนี้นะคะ ก็จะเป็น feel แบบ ฝั่งหนึ่งเป็น Balong ฝั่งหนึ่งเป็นแบบ Gucci นะคะ อันนี้คือถุงของฝั่ง Gucci นะคะ แล้วก็ถุงของฝั่ง Balong นะคะนี่ว่าถุงของฝั่ง Balenciaga สวยนะคะนี่จะเป็นลาย monogram ของ Gucci นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแบบ บี บี เนาะไม่ได้เป็น จี จี นะ แล้วก็เป็น Balenciaga นะคะ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า this is a not Gucci bag นะคะ เป็นแบบแนวพ่นๆแบบนี้art นะคะ สวยมาก สวยมากอะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จะมาเปิดกล่องแรก อันนี้นะคะริบบิ้นก็จะเป็นเขียนว่า Balong Gucci แบบนี้นะคะ อันนี้ในฝั่งของ Gucci ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นผ้าพันคอนะคะนี้โอเคมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะนี่ตัวนี้จะเป็นลาย monogram เนาะ คือวันนี้ยังไม่ launch นะคะ คือจะเป็น launch จะเป็นพรุ่งนี้นะคะ วันนี้จะเป็นแบบเอาของมาลงก่อน แล้วก็แบบเอ่อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยจะ launch พรุ่งนี้อันที่จริงพรุ่งนี้แต่วันนี้จะมีกระโปรงกระเป๋ามาวางขายก่อนนะคะ นี่อันนี้เป็นผ้าพันคอลายนี้เลย ลาย signature นี้เลย ผืนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย เหรียญฮ่องกงนะคะ หรือประมาณเกือบ สองหมื่น กว่าบาทเนาะ สองหมื่น เป็นแบบผ้าพลิ้วๆบางๆนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบ มันไม่ได้เป็นซิลเนาะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ผืนใหญ่มากเธอ ผืนใหญ่มาก นี่พันหัวอย่างนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็อาจจะมัดเป็นทรงเป็นเสื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็เก๋อยู่นะ เออ นี่ แต่ว่าน่าจะอุ่นอยู่นะคะ เพราะว่านางผืนใหญ่เนาะ แล้วก็ ตะเข็บ <laughs> ตะเข็บนะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะง่ายต่อการหลุดลุ่ยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนแบบเออถ้าเขียนนิดนึงมันก็ออกมาเป็นเส้นเลยนะเธอ โอเคมาชิ้นนี้นะคะ ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่แบบว่า เออเคยดูเอ่อ เอ่อรีวิวที่ไทยเขาก็บอกว่าชิ้นนี้ก็ยังไม่เข้าไทยนะคะ นี่ดูของพี่มาร์คทาวินนะคะเขาเขาเหมือนว่าเขาก็สั่งไปเหมือนกันนะคะ เส้นนี้แต่เขาว่าแต่แต่แต่วิดีโอที่เขามารีวิวจะเป็นเขียนว่า Gucci เนาะแต่อันนี้จะเขียนว่า Balenciaga เลยนะคะ อันนี้เป็นอันที่คนไม่มีคนสนใจมากอยู่ตั้งอยู่บนแบบที่โชว์ไม่มีคนหยิบเลยเราก็เลยหยิบมาเพราะว่าเราเห็น เราเห็นในแฟชั่นวิดีโอเราเห็นในรูปมันมีเส้นนี้นะคะ แล้วก็เห็นแบบเออพี่มาร์คเขาสั่งแล้วก็เออเราน่าจะ มีไว้สักเส้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามีเส้นเดียวในฮ่องกงอีกแหละ ตัวโชว์ เส้นเดียวมีจริงปะวะ จกตาแล้วเนี่ยโอเคกล่องก็จะเป็นผ้าๆนะคะ แล้วก็เขียนว่า Gucci เป็นกล่องสีแดงเลือดหมูนะคะหรูหรามาก แล้วก็ตรงริบบิ้นก็จะเขียนเป็นบาลองกับ Gucci เหมือนเดิมนะคะโอเคมาแกะพร้อมกัน แต่ถ้ามันเป็นสร้อยมันน่าจะเป็นกล่องใหญ่ๆยาวๆเนาะแต่กล่องนี้มันก็ดูเหมือนกล่องกำไลป้าแก น่าจะเป็นแบบกล่องใหญ่ๆสวยๆแบบมีที่รัดอะไรอย่างนี้เนาะทำไมเขาใส่กล่องนี้ให้วะหรือเขาเอากล่องของอื่นๆมาใส่ให้หรือเปล่า โอเคนี่มาเปิดพร้อมกันตึนตึน ตึนตึนเอา ตึน นี่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น care book นะคะนี่ care book เล่มติดหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถุงก็จะเป็นถุงเหมือนแบบ ผ้าซาตินผ้าซิลอะค่ะ ดูหรูหราเนาะค่ะ แล้วก็มี อ่าคำว่า Gucci ตรงนี้นะคะ เป็นแท็กนะคะ มีมาแล้วตรึนตรึนตรึน โอ้ my god เธอ โอ้ my god มีใครชอบเหมือนเราบ้างนะ เพราะว่า คนปกติเขาคงไม่ซื้อใส่หรอกมั้ง แต่ว่าเราชอบอะเธอ <laughs> ชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นกับอีกเก้าร้อยเหรียญนะคะ ก็ประมาณสี่หมื่นกว่านะคะสี่หมื่นกับห้าหมื่นนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นสร้อยสแตนเลสสีเงินนะคะ นี่แล้วก็มีห้อยตรงนี้เขียนว่า Balenciaga นะคะ แล้วก็ ตัว G นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Gucci เป็นคริสตัลเพชรๆแบบนี้เนาะ ตรง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เออดูดีดูเก๋นี่ เขียนว่า Gucci นะคะ มาเดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ ก็ ก็สวยดีอะเธอแต่ก็ไม่รู้จะใส่ไปไหน แต่เส้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ เส้นนี้ซาร่าขายนะคะ ขายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เพราะว่าเอามาเพราะมันเหลือชิ้นเดียวเนาะ บางคนเขาก็ สายแฟชั่นจ๋าๆเขาก็จะชอบสะสมเนาะ เพราะมันก็เป็น คอลเลกชันที่ หาหาไม่ได้แล้วว่านางก็มาแค่นี้อะเนาะ นางก็มาแค่นี้ แต่ ถ้าเป็นจิวเวลรี่อะไรพวกเนี้ยเขาจะให้แต่ วี ไอ พี นะ ปกติแบบว่าเขาจะให้แบบ วี ไอ พี สั่งก่อนอะไรเนี้ยแล้วของมันจะน้อยเนาะ โอเคเห็นปะมันก็เก๋อะมันเก๋อะแก เนี่ยหรือไม่ขายดี ไม่ขายดีกว่า เออเก็บไว้ใส่ก็เก๋ดีเนี่ยใส่กับแบบเสื้อคอเต่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ใส่กับเออเป็นเสื้อสูท blazer แล้วก็ใส่อันนี้ข้างในอย่างงี้ก็เก๋ เออสวยดีว่ะหรือว่ายังไง อะยังไงอะขอคิดดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า ยังไงก็ทักมาละกันนะคะ ไม่ขายนะคะ ไม่ขายแต่ถ้า ไม่ขายนะคะ ถ้าไม่มากพอ ถ้าเงินไม่มากพอ พี่ว่า ล้อเล่นค่ะ โอเค มาชิ้นต่อไปนะเราได้มาแค่สามชิ้นนะคะ เพราะว่า เออมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อเยอะอะค่ะ เพราะมีแต่กระเป๋า มีกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ย รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีไซส์นะคะ รองเท้า แล้วก็ มีเป็นพวก เอ่อ ผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ย เน็กไทอย่างเงี้ย เราก็ซื้อเน็กไทซื้ออันนี้ดีกว่าใช่ไหม โอเค อันนี้บอกราคาไปแล้วเนาะ มาชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้คือ signature เลยนะคะ อ่าดูกล่องก่อนนะคะ จะเป็นกล่องแบบผสมผสมกับกล่องของบาลองนะคะ เป็นสีเทานะคะ แล้วก็ผสมกับ Gucci แบบอย่างละครึ่งละครึ่งแบบนี้นะคะ โอ้ very limited มัน limited มากเธอ มันครบรอบร้อยปีด้วย แล้วมันก็แบบ เป็น high brand X กับ high brand อย่างเงี้ย มันคือแบบ เออ มันคือน่าทึ่งนะคะ โอเค เปิดเลยนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกันริบบิ้นก็เขียนว่า Gucci บาลองเหมือนกันนะคะ โอเค โอ้โห สักครู่นะคะ คือเล็บยาวเนาะ แล้วก็แบบ แกะยากอ๋อน่ารัก คือที่จริงนะอยากได้เป็นที่เป็นเป็นอีกอีกใบหนึ่งนะคะ ที่แบบเออจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ใบนั้นนะมันเหมาะกับเรามากกว่าแต่ เอส เอ ก็จะแบบว่าเชียร์ใบนี้ เพราะว่าใบนี้แบบ คนแบบ แย่งกันซื้ออะก็เลยแบบเธอใบนี้ก่อนแต่ใบนั้นอาจจะมีสต็อกอยู่เธอถ้ามีสต็อกเธอค่อยมาซื้อเธอซื้อแต่ข้อแม้ก็คือหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง contact ซื้อได้แค่หนึ่งใบนะคะ โอเคมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะนี่ อุ้ยข้างในจะเป็นแบบ feel แบบ Balenciaga อย่างนี้เป็น feel แบบ พิมพ์ Balenciaga ข้างในรอบกล่องนะคะนี่ เออ เนี่ยเออข้างในสวยแต่ข้างนอกทำไมไม่เอาไว้ข้างนอกวะงง ไว้ข้างนอกเก๋ไปอีกป้า อ่ะ เอามาให้ดูถุงนะคะถุง ถุงก็จะประมาณนี้ฝั่งหนึ่งเป็น Gucci ฝั่งหนึ่งเป็น Balenciaga นะคะ พร้อมหรือยัง ตึน ตึนตึนเอ้าผิดด้านผิดด้านนะคะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เป็นแบบเหมือนว่าเป็น Signature Bag นะคะของ Balenciaga นะคะแล้วก็ อ่า เป็น canvas ของ Gucci นะคะ คือส่วนตัวแล้วเราชอบอีกใบหนึ่งมากกว่านะคะที่มันมีแบบเขียนว่า Balenciaga อะไรอย่างงี้ด้วย แต่เขาก็เชียร์ให้เราเอาใบนี้ อืมแล้วก็มาก่อนนะคะค่อยว่ากันเนาะเพราะว่ามันหมดหมด season นี้แล้วก็จะหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ แค่ไหนแค่นั้นนะคะมือสองก็ราคาพุ่งๆไปเลยนะคะหนูว่า โอเคมาให้ดูข้างในนะคะข้างในก็จะเป็น ช่องโล่งๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะเขียนว่า Gucci Made in Italy นะคะ แล้วก็มีช่องข้างในหนึ่งช่องนะคะตรงนี้ มีช่องข้างในหนึ่งช่องอ่ามากับ care book care book สองเล่มสามเล่มสี่เล่มว่าไป นะคะ อุ้ยแต่ข้างในก็มีปั๊มนะเธอ คำว่าอะไรขอดูแป๊บหนึ่งมองไม่ค่อยเห็น อ๋อเป็นเป็นบาร์โค้ดของชีนะคะเป็นรหัสกระเป๋าเนาะจะอยู่ข้างในกระเป๋าเล็กอีกทีนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีกับ Gucci ตรงนี้นะคะอยู่ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่า Balenciaga นะคะ เออมันสวยแกเออมันก็สวยของมันนะเอาดี เออมันก็สวยของมันนะ แต่ไม่รู้นายจะแข็งแรงหรือเปล่าเพราะว่าคนก็ complain มาหลายคนอยู่แบบว่า กระเป๋ารุ่นนี้ของ Balenciaga ไม่ค่อยทนชอบปริชอบแตกนะแต่ว่าหวังว่าคงดีอ่าใบนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เหรียญนะคะหรือประมาณ แปดหมื่น กว่านะคะ แปดหมื่น กว่าเกือบ เก้าหมื่น นะคะมากับมากับ สายนะคะแต่ ยังไม่ขอแกะเนาะ โอ้แกะดี แกะไปเลยก็ได้ ไม่แกะยากแกะเย็นไม่แกะละ <laughs> อันนี้ค่ะนี่อันนี้ เออนางก็น่ารักของนางนะเอาดีบีตอนแรกเราไม่ชอบนางเราชอบอีกใบหนึ่งที่เป็นของ Gucci นะเธอมันสวยมากไปนั้นน่ะ ตั้งไว้นี่ก่อนนะอ่ะ โอเคของฝั่ง Gucci หมดแล้วนะคะมีแค่สามชิ้นนะคะมาดูฝั่งของ Balenciaga มาบ้างนะคะฝั่งของ Balenciaga เนี่ยคือ packaging สวยนะคะแต่ว่า เอ่อ item ไม่ค่อยว้าวเท่ากับของ Gucci เนาะอันนี้พูดตรงๆนะคะก็คือเหมือนว่า มันกระเป๋า Gucci นั่นแหละแล้วก็มาพิมพ์เป็นตัวแบบ บี บี อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น feel แบบคลาสสิกคลาสสิกนะคะมันก็ยังไม่ค่อยเป็นวัยรุ่นว้าวเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ชอบไป packaging นางเพราะ packaging นางเก๋มากเธอ อ่าอันนี้ก็จะเป็นลาย บี บี แบบนี้เหมือนถุงนะคะ โอเค เราได้ของขวัญมาด้วยเราจะไปแกะของขวัญก่อนนะคะ ของขวัญของฝากแต่คนที่คนที่ Balenciaga จะไม่เยอะเท่ากับ Gucci เนาะว่าเป็น pop-up อยู่ข้างนอก shop นะคะ ก็ไม่เข้าใจทำไมเหมือนกันว่าคนไม่สนใจสินค้าของ Balenciaga เลยเพราะว่าเขาบอกว่าทุกทุกชิ้นมีแค่อย่างละสิบชิ้นเองนะโอ้ก็ ก็หายากไม่รู้อุ้ยเป็นคุกกี้นะคะนี่ คุกกี้ลายกับเอ่อ Balenciaga กับ Gucci แบบนี้นะคะนี่แล้วนี่สิ มีอะไรอีกอ๋ออุ้ยแตกแตกแล้วหนึ่ง นี่นะคะเออได้ของขนมมากุ๊กกิ๊กกิ๊กอ่ะ โอเคมาเริ่มเปิดกันชิ้นแรกนะคะนี่ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือยืมขึ้นมารีวิวนะคะอันนี้อันนี้เป็น card holder นะคะแต่เออแต่ของนี้มันไม่มีโบไม่มีเบอร์เนาะเออไม่เป็นไรนะคะนี้ เปิดมานะคะพร้อมกับถุงนี่ถุงจะเป็นถุงสีดำแล้วก็จะเป็นแบบ monogram คล้ายๆ Gucci นะคะแต่ว่าเป็นตัว บี บี นะคะ อ่ามากับพร้อมเอาไว้การโฮไอ้อะไรนะ care book เธอ care book มากับ care book แบบลายนี้น่ารักอ่ะเธอฉันว่า packaging มันน่ารักนะ อ่าอันนี้เป็น เอา card holder เหมือน card holder ของ Gucci เลยอันนี้นะคะแต่แต่เป็น บี บี แค่นั้นแหละเหมือน Gucci ทุกอย่าง เหมือน Gucci ทุกอย่างนะคะมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าช่องนะคะนี่ข้างในก็เขียนว่า Balenciaga นะคะแล้วก็มีบาร์โค้ดนะคะนี่ เออแค่นี้แหละเนาะอันนี้ อันนี้มาจาก Gucci เนาะสไตล์นี้นะคะ สไตล์นี้โอเค มาชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปอันนี้ของเราเองนะคะ คือเราชอบ packaging มาก คือที่อยากซื้อเนี่ยเพราะอยากได้ถุงกับกล่องนะคะ ของเราไม่เท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะเป็นกล่องของหมวกนั่นเอง เธอ หมวก หมวก โอ๊ยฉันลืมบอกราคาใบนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ สามพัน กว่าเหรียญเนาะ ก็ประมาณหมื่น หมื่นกว่าบาทนะคะ หมื่นกว่าบาท ไม่รู้สามพันเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ของเรานะคะ โอเค ชิ้นนี้เป็นของเราเอง ชิ้นนี้ก็เป็นหมวกนะคะ นี่ อันนี้ก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ อันนี้ของเราแต่ว่า นี่ ข้างในเป็นแบบนี้ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันกับเมื่อกี้นะคะ อืม เธอ มัน เออ เอามากับ แคบูอ่ะ คือหมวก หมวกมาลองเนี่ย คือชอบอย่างหนึ่งคือ ทรงมันจะเป็น slope เข้ากับหน้า แล้วก็ความกลมของตรงหัวเนี่ยมันจะแบบกลมแบบเข้ากับรูปหน้า เออ นี่เขามีรัดมา แต่ว่าหมวกมาลองจะไม่มีจุกข้างบนนะคะ เขาจะเป็นแบบกลมๆไปเลยนะคะ แล้วก็มากับนี่ แท็กนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีแค่ บาร์โค้ดนั่นนี่เนาะ อันนี้เป็นไซส์ L นะคะ เราไซส์ L เพราะว่าเราหัวใหญ่นั่นเอง นี่ มีสองชิ้นนะคะ นี่ก็เป็น care book นั่นนี่เนาะ โอเค ไซส์ L นะคะ นี่ โอเค ตรงข้างในก็ปั๊มว่า Balenciaga นะคะ อันนี้ก็จะปรับแบบนี้ เออ ใช้ปรับแบบนี้ ตีนตะขาบ ตีนตะขาบนะคะ ให้ดู โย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  ตลกอะเธอ อะ เออ เดี๋ยวมันมีความแบบนี้ มันทำให้หน้าดูแบบเรียวยาวใช่ไหม คิดไปเอง อุ้ยมันได้ มันเข้ากับสร้อยอะเธอ ฉันจะขายจริงกับสร้อยอะ มันสวยนะเธอ มันหาซื้อไม่ได้นะเธอ ถึงจะแบบสี่ห้าหมื่นก็เธอ ยังไงดี ขายดีไหม โอเค เป็นว่าสนใจชิ้นไหนก็ถามมาแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นฟิลอยากขายก็จะขายนะคะ โอเค มาชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายคืออันนี้นะคะ กล่องมันสวยอะเธอ กล่องมันดูหรูหรากล่องมันดูแบบ ฉันอยากได้กล่องอะ คือคล้ายๆเป็นแบบ กล่องแบบกล่อง กล่องแทงกล่องแบบกล่องหีบของหลุยส์วิตตองอะไรอย่างเงี้ย มันดูดีอะเธอ โอเค มาเปิดชิ้นสุดท้ายละ อุ้ยเหมือนเสกโลโซเลยเธอแบบเนี้ย โอ้ เปิดไม่ได้เธอ อ่ะ มา นี่ มากับกระดาษไขสีน้ำตาลนะคะเรียบหรูมากเข้ากับกล่องมากนะคะแต่ว่าทำไมของฉันไม่มีกระดาษห่ออ่ะไม่เป็นไรนี่ มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกระเป๋า signature ของ Gucci นะคะ นี่ก็คล้ายๆกันถุงก็เป็นคล้ายๆกันนะคะ เต้นเต้นใบนี้นั่นเองนะคะชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ คืออ่า อย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยไปมองบาลองวันนี้นะคะก็อาจจะเป็นว่าราคามันสูงกว่า Gucci นะคะอย่างใบนี้ที่มันจะเป็นไซส์จิ๋วๆอะค่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ ใบนั้นน่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยนะคะแล้วก็อีใบนี้นะคะสองหมื่นฉันเพิ่มเงินอีก ประมาณ สามพัน สี่พัน เหรียญ สามพัน กว่า สองพัน กว่าเหรียญเนาะ ฉันได้ใบนี้ดีกว่านั้นใบเล็กอย่างเงี้ยอย่างใบนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหรียญนะคะอันนี้ก็จะมากับตรงนี้นะคะเป็นพิมพ์ลายคล้ายๆ card holder เมื่อกี้เลยนะคะแต่ตรงนี้จะเขียนว่า Balenciaga นะคะแล้วก็สายสามารถปรับได้มีสายยาวมาให้ข้างในนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะเป็นเหมือนทรง Gucci เลยนะคะแต่ว่าแค่ลายตรงนี้กับโลโก้ตรงนี้จะเขียนว่า Balenciaga นะคะ มาดูข้างในกันนะคะ เอาเรามาพร้อมกับสายยาวนะคะเราจะไม่ถอดของเขานะคะเพราะมันไม่ใช่ของเรานะคะใบนี้ อ่า โอเคข้างในก็จะพิมพ์ว่า Balenciaga อย่างนี้แล้วก็มีหนึ่งคอมพาร์ต compartment กว้างๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีซิปหนึ่งซิปนะคะ ซิปหนึ่งซิปเนี่ยมากับ care book ที่ดูดีเหมือนเดิม แล้วก็ กลิ่นหอมหนังน่าจะหอมหนังตรงสายอะค่ะนี่ ก็สวยนะ ใบนี้ก็สวยเอาดีใบนี้สำสำหรับที่ไปลองอะตอนแรกดูว่ามันแก่แล้วจะอ่าเห็นว่าเขาจะเอาใบเล็กดูว่ามันแก่นะเพราะถ้าถืออย่างเงี้ยมันดูแก่แต่พอ cross body ปุ๊บคือดูดีดูวัยรุ่นดูชิคดูแบบสวยเลยใบเนี้ย ใบนี้ก็โอเคนะเธอหมื่นเก้ากว่าหมื่นเก้าก็เกือบแปดหมื่นเนาะ เออคือของพวกนี้มันจะหาไม่ได้แล้วนะคะก็มีแค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไม่มีมาเพิ่มนะคะเขาบอกว่ามีแค่สิบชิ้นนะคะในฮ่องกงเอาดีๆ จริงหรือจกตาค่ะจกตาฉันหรือเปล่า โอเคค่ะ number one นะคะอ่ะ อืม โอเค โอเค วันนี้มารีวิวเบาๆนะคะ ก็ พรุ่งนี้นะคะ Launch Collection นะคะ ที่แลนที่แลนด์มาร์กนะคะ ก็ ถ้าใครอยู่ฮ่องกงก็ไปสามารถไปดูได้พรุ่งนี้จะมีเสื้อผ้าด้วย ถ้าพรุ่งนี้ไปนะคะ อาจจะถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะคะ แต่ว่าเราน่าจะไม่ซื้ออะไรแล้วว่า วันนี้ก็ ก็ซื้อหลายอย่างแล้วเนาะ ก็คือตอนแรกอยากได้แบบ blazer เป็นเสื้อสูทอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ราคาสูงอยู่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ซาร่าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะให้ได้เห็นคลิปนะคะถัดไปของซาร่านั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ยังไงก็ขอให้เพื่อน enjoy นะคะ กับวิดีโอของซาร่านะคะ แล้วก็มีความสุขกับ เหมือนก็พาเพื่อนๆไป Shopping ด้วยกันนะคะ แล้วก็โอเค ถ้าสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะปล่อยก็จะปล่อยให้เลยค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย